เอาหมูเด้งไปลูก
พูดจ้าก่อน
เฮ้ยหมูเด้งน่ารักจะตาย
ไหนพูดได้หน่อยหมูเด้งพูดได้หน่อย
ถ้าพูดต้องสองหมื่นนะ
โอ้เหรอ ถ้าพูดชื่อหนัง
ใช่สองหมื่น นี่เขาจะทำเรื่องคู่แข่งกับสัปเหร่อเนี่ย
ชื่อเรื่องว่า
สัปดน
โอ้สับ ใครเล่นเป็นพระเอก
คู่เลย
บางทีไปเล่นด้วยทะเลาะกัน
มีตีกันไหม
โอ้โหทะเลาะกันหนักขี้บ่น
เฮ้ย
พอบ่นบางทีแล้วก็
บ่นนี่แสดงว่าเราทำตัวให้น่าบ่นด้วย
ใช่เราก็พลาดด้วยเราคือเราตื่นเช้าไม่ค่อยแปรงฟันเราจะไปกินกาแฟเลยแล้วเราก็
อ่า โอ้โห
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
รู้สึกว่า
มึงทำเพื่ออะไรวะ
มันไม่ได้
เพลงเขาก็บอกตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
มึงสกปรกเปิดเผยนะ
เออ
ธุรกิจหมอนวดติดไปหลายที่นะ
ใช่มันก็เลิกยากเหมือนเลิกยาเลยพี่นี่เขาคืออาจารย์คนแรกของผมนะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ที่พาผมไปลง
เมียกูมา
อ๋อไม่ใช่โทษโทษโทษ
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ
พี่เท่งสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดี
พี่หน่องสวัสัดีพี่
บน้องแจ็คสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเท่งโหน่งมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
เอ๊ะแล้ววันนี้มาทำอะไรบ้านพี่เท่งเขา
มาบอก
ไม่ใช่ไอเนี้ยมาทำอะไรบ้านพี่เท่งเขา
เป็นตัว secret ครับพี่
เออซีเค
ช่วงท้ายรายการของเท่งโหน่งมาละจ้าครับวันนี้อยากจะมาบอกกับพี่น้องครับประชาชนที่เป็นแฟนคลับพี่เท่งกับพี่โหน่ง
โอ้ ลงเบอร์ไหนเนี่ยมึง
เออบอกพี่น้องประชาชนด้วย มึงทำเพื่อชาติปะเนี่ยฮะ
ทำเพื่อชาติครับเพราะว่ามีหมูเด้งเล่นด้วยครับ
อื
หมูเด้งเป็น
อ๋อ
ม
ฉัตรอ่าเป็นฉัตร หมูเด้งเป็นสัตว์
เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะคุยเรื่องภาพยนตร์ของ
ฟู้ดทักรักหมูเด้งครับผม
ของแจ็ค
ใช่ครับของผมแล้วก็รวมถึงคุณเอ็กซ์วัชรพงศ์ปัทมะด้วยที่ที่ทำแดงพระโขนงด้วยกันครับ
อ่า เอา น้องมาริโอมาเล่น
ใช่มาริโอเมาเลอร์เป็นพระเอกแล้วก็คุณยูรินะครับเป็นนางเอกอ่าเราไป
อ่า
cast เขาที่อ่าประเทศเกาหลีเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่มสวประสานมิตรเขาพูดไทยได้
ใครบินไปใครบินไป cast เนี่ยบินไป
อ๋อเหรอ
cast เองเหรอ
ใช่ครับที่ตอนนั้นหิมะตกที่เกาหลีห้าในรอบห้าสิบปีครับที่ผมค้างอยู่กับไอเอ็กซ์อ่ะ
เรื่องนี้กูพวกกูต้องรู้ไหม
อืม
มึงจะคุยเรื่องหนังหรือคุยเรื่องหิมะ
อ๋อไปติดที่ไปติดหิมะอยู่
ได้ครับ ไปติดหิมะนิดนึง
อ๋อติดติดหิมะ
อ๋อ
ใช่
แล้วก่อนก่อนติดหิมะนู้นผ่านไปสามสี่ปีนั้นติดเลย
โอ้
ติดโมะ
ไอโมครับตอนนั้นเมียยังไม่เมียยังไม่ได้แต่งงาน
ไอ้แต่งงาน
ตอนนี้แต่งงานแล้วก็หยุดหยุดทุกอย่างแล้วแล้วก็
อ๋อ
ดีแล้วดีแล้ว
มีนักแสดงอ่านางเอกพระเอกก็คือ
พี่หม่ำเล่นด้วยนี่
คุณหม่ำกับคุณแจ๊สเล่นด้วย
เออ
พี่แจ๊พี่แจ๊เล่นด้วย
แล้วก็ ใช่แล้วก็เบียร์บัฟทอล์กแล้วก็มีหมูเด้งหมูเด้งเล่นด้วยครับ
หนูเด้งแล้วก็คุณมาริโอ
ใช่ คุณมาริโอที่เป็นตัว secret รอตอนท้ายครับ
อ๋อ
อืม
secret
ซิเกตนี่ก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วย
ไม่ได้อยู่มามามาหมูเด้งเฉย
เพื่อมาอุ้มหมูเด้งอย่างเดียวเลย
แต่ซี secret เนี่ยรู้จักกับคุณเท่งคุณโหน่งอันนี้เพื่อรายการเท่งโหน่งมาละจ้า
อันนี้ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมใบ้ให้คุณเท่งเอง
เปิดหน้ามาไหว้เลย
แต่พี่เท่งเจอน้องเขาตอนเด็กๆแล้ว
ฟังนะกูเจอน้องเขาตั้งแต่เขายังเด็กๆอยู่นะ
อ่ะยังเด็กนะ
แล้วถ้าเปิดหน้าปั๊บกูจะไหว้
ใช่พี่
มันคันคานอย่างไปเลยเหรอ มันยังไงวะกูเจอเขาตั้งแต่เด็กแต่เขาเปิดหน้า
เจอเนี่ย
สนิทกับพ่อเขาแล้วก็แม่เขา
โอ้โห โอ้โห
น้าเขาลุงเขาอาเขา
อันนี้เริ่มเรื่อยๆนะอันนี้ตีคู่กับฟุตทักรักหมูเด้งเลยนะที่อยากสนใจอ่ะ
อ่า
พี่ก็อยากสนใจเขานะเนี่ยไอตัว secret เนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องตัว secret แล้วกัน
อ่าเอา food truck รักหมูเด้งก่อน
พี่เท่งยังไงถ้าบอกชื่อพ่อชื่อแม่เขาพี่เท่งรู้จักเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ว่า
แต่เอาภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อน
อ่ะลองทายสักนิดนึง
เพื่ออะไรวะกูถามจริง
<laughs> โอเค
เอางี้ดีกว่า
กูจะคุยเรื่องหนังไม่ใช่ไหมมึง
โอเค
ทายปัญหากู
ยี่สิบแปดสิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้ food truck รักหมูเด้ง
ครับพี่เท่งครับ
อ่า
อื ม
อยากจะประชาสัมพันธ์
เป็น กำกับครั้งแรกเรื่องแรกเลย
กำกับครั้งแรกแบบเต็มๆนะฮะเพราะว่าอย่างแดงพระโขนงเนี่ยคุณหม่ำ
เอ้าก็ แดงพระโขนงไม่ได้กำกับ
เป็นกำกับออนไลน์
คืออะไรอ๋อเหรอ
ออนไลน์ก็วิดีโอคอลไง
อ๋อ
อ๋อ
กำกับผ่านเอาอะไรเงี้ย
โอ้โหมึงเป็นผู้กำกับโอ้โห โคตรไฮโซเลยอ่ะ
ไม่มันก็ไฮเทคนะ
ใช่ครับ
เออมึงก็
พี่เท่ง
โอ้คุณหมอ
video conference
ใช่คุณหม่ำเขาโทรเขาโทรมาหาผม
เอ้ย
ปรึกษา
อ่าปรึกษาผมวิดีโอคอลในมอนิเตอร์อ่าผมก็บอกเอ๊ะเอ๊ะอ่ามามามาได้แล้วผ่านเลยผ่านเลย
เฮ้ยฉากนี้จะเอาฮาแบบไหน
ว่าไงนะ
มัมมัมมัมโอ้โห
มามามาได้แล้วผ่านผ่านเลย
อ๋อเหรอ
มัมมัมมัมด้วย
ตอนนั้นไม่มีเวลา
สุดยอดมันไม่มีเวลาเลยพี่
ไม่มีเวลากำกับด้วย ไม่มีเวลาเลยพี่นะ
เออเหรอเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความรักแน่ๆเลย
คือเรื่องเนี้ยมันเกี่ยว
เพราะเรื่องของใคร
เพราะเรื่องมันมาจากผมคือผมเนี่ยมีลูกปีที่แล้ว
อืม
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากทำหนังครอบครัว
เคยมีลูกกับใครมาก่อนวะ
มีคนเดียวเลยคุณใบหม่อนกิติยาจิตภักดีภรรยาของผม
ไม่เคยมีกับใคร
ไม่เคยมีกับใครเลย
เราอ่ะ
เคยเคย
อ๋อ เอาก็ถามดูเฉย
น่ารักมากมาก
อันนี้ยี่สิบสี่กรกฎาคมอ่า
กรกฎานะโคราชกันนะดูดูน่ารักมากมากก่อน
ทำไม ก็แสดงว่า
ครับ
ฟุตทักรักหมูเด้งเป็นหนังความรักครอบครัว
รักหมูเด้ง เป็นความรักครอบครัวที่เราเอาความรู้สึกคือคุณอ่ามาริโอนะครับที่มี
อืม
อืม
ครอบครัวแล้วก็ต้องมีความแบบลุ้นในหนังว่าแบบอะไรยังไงแล้วก็เราเอาทั้งหมดเนี่ยที่ดังที่สุดที่เราในรอบของปีนี้อ่ะมารวมให้คุณผู้ชมที่เป็นครอบครัวหมูเด้งนี่ก็ดัง
มันเป็นเกี่ยวกับอาหารเนี่ย
อ๋อ
food truck เป็นรถ food truck รถอาหารรถขาย
มันหนังมันเป็นเกี่ยวกับ road movie road movie ก็คือเป็นหนังแบบเอ่อหนังแบบนำนำนำเดินทางด้วย
เดินทาง
อ่า
รถแล้วก็รถ food truck เนี่ยมันดังทั่วโลกครัว
ทำอาหารบนรถอะไรเงี้ยเดินทาง
ทำอาหารบนรถนู่นนี่นั่นใช่ครับ
อืม
ท่องเที่ยว
แล้วก็ มันมีความ secret ตรงที่ว่าหนึ่งคือตัวละครของอ่าตัวของมาริโอกับลูกเนี่ยแล้วก็ อ่าแต่ละคนเนี่ยมีลูกกันหมดแล้วก็เรา
มีครอบครัวกันหมด
มีครอบครัวกันหมด
ก็แสดงว่าเรื่องนี้มาริโอเล่นเป็น
อ่ามาริโอเล่นเป็นอ่าตัวพระเอกชื่อมะเหมี่ยว
พระเอกแต่เป็นพ่อคน
คือต้องรอดูในเรื่องไม่อยาก spoil เยอะแต่แค่รู้รู้สึกว่าหนังมันเป็นแนวครอบครัวที่เราแบบเรามีลูกปีที่แล้วแล้วเรารู้สึกเราอยากได้โจทย์ตรงเนี้ยมาทำแล้วเรารู้สึกว่าหนังปีนี้มันมีแต่หนังผี
เออ อืม
อืม
ก็เลยอยากจะตัดเลี่ยนครับพี่เท่งพี่โหน่งครับอยากจะตัดเลี่ยน
อืม อ
อ๋อื
ม
แบบว่าเฮ้ยลองทำหนังครอบครัวดูซิหนังครอบครัวที่มันแบบเป็นหนังจริงๆแล้วก็ <coughs> คุณหม่ำกับคุณแจ๊สเนี่ย เราเราเอาเขามาเล่นเนี่ยก็คือไม่ได้เอามาเล่นแบบในเชิงที่คนอื่นๆเห็นเห็นในในมุมมองที่เขาเล่นอยู่แล้ว
อืม
พี่หม่ำเนี่ยก็แสดง
เราเอาเขามาเป็นตัวละครจริงคุณหม่ำก็เล่นได้ดีมากๆแล้วคุณคุณแจ๊สก็เล่นได้ดีมากๆก็เลยรู้สึก
พี่หม่ำเนี่ยแสดงว่า
อืม
สุด
น้ำน้ำน้ำขาดเลยดิที่รับเรื่องนี้
อ๋อน้ำขาด <laughs> ผมจ่ายเป็นในทุเรียนพี่
เขาไม่เอาค่าตัว
เหรอ
ใช่ทุเรียนเต็มคันรถเลย
ก็ก็นั่นไงก็บอกพี่หม่ำเวลาเล่นหนังเล่นอะไรกับเพื่อนๆกับ
เออ
เพื่อนฝูงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เงินไม่ค่อยรับตังค์เขาไม่รู้จะเรียกไงเขาเกรงใจ
อ่า
เออแล้วคนดูจะได้อะไรมั่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้
เฮ้ยผมเล่น คือเราอยากเห็นว่าหนังครอบครัวเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเรารู้สึกว่าหลานม่ามันประสบความสำเร็จแต่อันเนี้ยมันเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ที่
อืม
อืม
คนละแบบกับหลานม่า
อืม
เรารู้สึกว่าหนังเนี่ยเราทำตามโจทย์ ตามโจทย์ยุคตามสมัยก่อนว่า
ไม่ใช่ทำตามใจเรา
<coughs> ใช่หนังอะไรที่ทำให้คนเนี่ยอยากไปดูในโรงหนัง อยากออกจากบ้านไปดูในโรงหนัง
อืม
เราก็เลยเอาโจทย์ตรงนี้มาตั้ง คือ
ยากเหมือนกันเนอะกว่าจะทำให้ให้ใคร
ยากมากๆครับ
ล้วงเงินในกระเป๋าอะ
ใช่ครับเพราะว่า
เอามาซื้อบัตรเนี่ย
เราเช็คเราเช็คในรอบปีเนี่ยหนังผีประมาณสิบกว่าเรื่องเกือบยี่สิบกว่าเรื่องและของเราปีเนี่ยเหมือนเป็นหนังตัดเลี่ยน
อืม นี่เขาจะทำเรื่องคู่แข่งกับสัปเหร่อเนี่ย
ชื่อเรื่องว่า
สัปดน
โอ้สับ <laughs> ใครเล่นเป็นพระเอก
คู่เลย
เอาดีไปเล่นด้วย
ไม่ใช่แจ็คไม่ใช่คนหวานหวานไม่ใช่คนแบบโรแมนติกขนาดนั้นทำทำไม
ผมชอบผมชอบหนังแบบ feel ครอบครัวมีมีมีปมเรื่องครอบครัวเยอะอยู่
อืม
แล้วเราเป็นเราเป็นคนโรแมนติกเหรอ
จริงๆไม่ได้เป็นคนโรแมนติกมากแต่มีปมชีวิตเกี่ยวกับครอบครัวเยอะก็เลยรู้สึกอยากจะถ่ายทอดตรงนี้
อืมพ่อกับแม่แยกทางกัน
พ่อไปตลาดแม่ไปปัตตานีครับ
ไปกัน อ่าเท่งโหน่งมาแล้วจ้า
ไปไกล
อี พี นี้พอ
ไปไกลไปเซเว่นอะ
เออปัตตานีด้วย
ไปปัตตานี
อันนี้จำใครมาป่ะมุกอย่างพวกเนี้ย
น่าเที่ยวน่าเที่ยว
แบบก็เอาจากวิชาพวกพี่มาแล้ว เพราะว่าบางทีแบบว่าตอนนี้มันแบบหนังตลกหนังตลกที่ที่แบบน่ารักอ่ะมันมันก็ทำยากอยู่ก็ก็
อืม ติดต่อใครยากสุดเดี๋ยวก่อนติดต่อใครยากสุด
คนแรกเลยคือมาริโอ ไปกราบอ่ะพี่เท่งเชื่อป่ะผมไปกราบมันที่บ้าน
ก็เพื่อนกันไหมเหรอ
ต้องกราบต้องกราบแบบขอร้องอ่ะว่า
จริงๆมาริโอเขาจะไม่รับเหรอว่าไง
คือเราต้องเอาบทไปให้เขาอ่านด้วยเขาไม่ใช่อยู่ๆเขารับนะ เขาต้องอ่านบทก่อน
อ้าวเขาต้องดูสิแม่
เขาจะมีทรีทเมนต์มีบทมีอะไรเงี้ยให้เขาว่าแบบเฮ้ยขอดูก่อนก็ได้ขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งนะถ้าชอบฝากโทรกลับมาบอกหน่อยเชื่อไหมรอโทรศัพท์มันอะเหมือนรอแบบลุ้นหวยอะลุ้นกลัวมันจะปฏิเสธ
อืม แล้วถ้าเกิดเขาปฏิเสธอะมาริโอไม่เล่นเรื่องนี้
ก็ไม่ทำ
เฮ้ย
จริง
ไม่
ไม่ทำ
มันมันก็ไม่แน่แล้วนี่มันได้ได้ถึงทำแต่ถ้าไม่ได้จริงๆมันก็ต้องหาตัวแทนมีอ่ะ
คิดไว้ไหมเบอร์สองเงี้ยอ่ะ
แต่ว่า มันคงคงจะเหมาะกับโอ้แหละ
มันบอกไอโอมันไง
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่บอกไอโอแล้วก็
ในตรงนี้ผมอยากถามเบอร์สองไงท่านโอไม่รับเนี่ย มีใครในหัวป่ะ
พี่ดุยดุยพี่ดุยดุย
ไป
เออตลกนั่นแหละ
ไปตลกกับมึงอ่ะ
ถามจริงแจ็คถ้าไม่ได้มาริโอเนี่ย เอาดุยดุย
เอาแม่มาเล่นด้วยคุณเอ็กซ์คุณเอ็กซ์เอาแม่มาแม่แม่ผมอ่ะ
แม่มาเล่นเป็นอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่แม่ก็เล่นเป็นตัวตัวละครแบบในในหนังด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยาก spoil เยอะเดี๋ยวรอดูได้เลย
อืมแม่เข้าหลายฉากไหม
ก็ประมาณหนึ่งครับพี่
เออ
นะครับภูมิใจอ่ะพี่เท่งพี่โหน่งก็คือเหมือนเป็นก้าวต่อไปที่เราแบบ
อืม
ได้ทำหนังที่เป็นแบบอ่ะอย่างแดงพระโขนงก็ทำมาพี่หม่ำให้โอกาสนะเนาะใช้คำนี้แล้วกันเหมือนกับ
อืมอืม
พอเราได้โอกาสตรงเนี้ยเราก็เอาตรงเนี้ยมาเติมเต็มแบบมาทำให้มันเพิ่มเติมขึ้นอะไรเงี้ยอยากเชิญเชิญคนไปดูเพราะว่าไม่อยากดูถูกคนดูอันนี้จุดประสงค์แรกเลยคือทำเต็มที่แล้วเอาของดีมาเต็มที่แล้ว
อืม
เอาของดีมาให้หมดอยากให้แบบ ให้แบบไปดูกันเป็นครอบครัวแล้วมันหนังมันมันมันมีมันมีอ่า
ไปสองคนผัวเมียดูได้ไหม
ได้หมดเลยแล้วแล้วแล้ว
ถ้ายังไม่มีลูกลูกอยู่ในท้องก็ดูได้นะ
แล้วกลับกลับมาจากบ้านอ่ะจะอยากมีลูกเลย
มึงหนังเรทอาร์ป่ะเนี่ย มึงบอกว่าไปดูปั๊บกลับมาอาจจะมีลูกเพิ่มเนี่ย
เอออยากมีลูก
น่ารักนะ น่ารักของความแบบเราเห็นเด็กเราเห็นอะไรเงี้ยอ่า
อ๋ออยากเป็นอยากเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครอบครัวมีปัญหากันปุ๊บไปดูกันปุ๊บเอ้ยเออดีกันดีกว่าเข้าใจแล้วอ่า
เออ
ลองทำ
แล้วรู้รู้เปล่าการที่แจ็คไปแต่งงานเนี่ย
ครับลูกพี่
มีครอบครัวเนี่ย
ครับ
ธุรกิจหมอนวดปิดไปหลายที่นะ
ใช่ผมก็เลิกยากเหมือนเลิกยาเลยพี่ตอนเลิกตีก็
ใช่ป่ะ เออ
มันเลิกยากนะพี่เนาะ
เออ
ผมไม่ได้ขับรถผ่านนี่ผมร้องไห้เลยช่วงแรก
เออ
แต่มันมันมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่มีพันธะถูกป่ะใช่งั้นอ่ะก็คือชีวิตวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่ แต่มันก็ทรมานนะตอนขับไปตรงเมืองทองไอ้ร้านนั้น
มีหลงเขาไหมหลงหลงเขาไหม
มีมีเคลือบแก้วให้ด้วยมีทั้ง
อืมเคลือบแก้ว
<laughs> มีเคลือบแก้วมี
กันกันสีถลอก
กันสีให้เขาหมดแล้วก็มีชอลี่เพียงเขาก็ชอให้เรา
เออ
โอ้เหรอ
ใช่เขาชอให้เราก็อ่าเราก็ชอให้เขา
แล้วพูดอย่างนี้ใบหม่อนเขาดูอย่างเงี้ยเขา
อ่านั้นมันผ่านไปแล้วทุกคนเคยมีบาดแผลหมด แต่หลังจากเนี้ยเธอมาอยู่ในชีวิตเราแล้วนะฉันจะรักเธอแล้วก็
อืม
เธอโอ้โห
ทำงาน
โอ้ยไอ้แจ็คเอ้ย
เธอมาอยู่ในชีวิตเรา ฉันจะรักเธอ
เมื่อวานก็ทะเลาะกันทะเลาะกัน
มีตีกันไหม
โอ้โหทะเลาะกันหนัก
เฮ้ย
แต่ไม่มีตีแล้วมั้งเราก็ใช้คำ
ใช่
ตีก็เออ
พูดเอา
อันนี้เดี๋ยวค่อยตอนท้ายครับพี่เพราะเดี๋ยวมันไม่ได้
ใช้กับ
ไม่เอาเลยไม่ต้องพูดอะไรเลย
อืม
เผลอๆตัดมึงออกด้วย
เอาเลย หมายถึงว่าเสียงผมมี
เอาเรื่องเมียก่อนเรื่องเมียก่อนพี่
ก็ทะเลาะกันแหละมีทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องอะไร
จุกจิกหรือเออ
ส่วนมากเรื่องอะไร
เฮ้ย คือหม่อนอ่ะมันจะชอบแบบ ขี้บ่น พอบ่นบางทีแล้วก็
บ่นเนี่ยแสดงว่าเราทำตัวให้น่าบ่นด้วย
ใช่เราก็พลาดด้วยเราคือเราตื่นเช้าไม่ค่อยแปรงฟันเราจะไปกินกาแฟเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่า โอ้โห
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
มึงทำเพื่ออะไรวะถามจริง
มันเสียเวลาพี่มันเสียเวลา
เสียเวลามึงรีบไปไหน
เราเอาเวลาไปคิดไอเดียดีกว่าบนรถกินกาแฟแล้วก็นั่งคิดนั่งอะไรงาน
ก็มึงตื่นเช้ามามึงก็แปรงก็คิดกันเลยเดียวเนี่ย
เอาแล้วทำไมไม่แปรงฟัน เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เพลงเขาก็บอกตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
เออ
โอ้โหไม่ได้เสียเวลา
เหรอ
คือเราตื่นปุ๊บไปเลยขึ้นรถไปซื้อกาแฟเลย
โอ้ มึงสกปรกเปิดเผยนะ
ไม่แล้วไปแปรงที่ที่ทำงาน
เดี๋ยวที่เดียวเลยก่อนออกจากบ้านค่อยแปรง อย่างสมมุติแบบอ่ามีงานเที่ยงเงี้ยตื่นประมาณเก้าโมงปุ๊บไปก่อนแล้วไปขับรถแล้วไปกินกาแฟยังไม่ไปงาน
ไปงานก่อนแล้วไปกินกาแฟ
กินกาแฟก่อนขับรถคิดงานเอ้ยทำไงวะ
ขับรถไปไหนขับไปเรื่อย
ขับไปเรื่อยแล้วก็คิดไอเดียกาแฟ
เออ
แล้วก็เหม็นไหมเหม็นนั่นแหละแต่แบบว่าเอ้ยรอทีเดียวเว้ย
ไปกินกาแฟร้านไหนส่วนมากไปกินกาแฟมีมีร้านอยากกินไหม
อ่า ไม่ใช่ร้านนี้แน่ๆเพราะมันไกลไม่มันไกลเอาผมมีเหตุผล
เออแต่ถ้าแต่ถ้าอยู่ใกล้
ถ้าอยู่ใกล้เนี่ย
เออ
ก็ไม่ใช่ร้านนี้ก็ไม่ใช่ร้านนี้
เออเป็นสะดวกซื้อไป
เออมันก็มีหลายที่ไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็เปิดกันหลาย
เออ
เราเราอย่าชี้ทางมันดิ
อาจจะเป็นนกอ่ะเป็นนกอ่ะเป็นแบรนด์นกอ่ะเป็นแบรนด์นกอ่ะ
อ่า
ไปโอ้ยแบนแบนนกนกตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะมีนกตัวเล็กตัวใหญ่นะ
นกอ่าไม่ใช่นกเนี่ย
อืม
งั้นไม่ใช่ร้านกูละ
ไม่นี่จริงๆใช่ไหมตื่นเช้ามาก็
จริงไม่ได้เลยพี่เท่งน้ำไม่ค่อยอาบ
เฮ้ยมันอยู่ได้ไงไม่เหนียวตัวไงวะ
เหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อยพี่มันเหนื่อย
และข้างขาหายดำยังไง
มันก็มีบ้างก็เคยเคยเอาไอ้เบตาดีนไอ้เอาพวกไอ้อะไรอะมามาซีมามาทา
สีว่า
เพราะบางทีมันสังคังนะ
โอ้โห
ไอ้แจ็คมันชอบเกาไม่รู้มันติดเหมือนติดเกาอ่ะมันมันคันเหรอแจ็ค
อืมมันคัน ตอนแรกนึกว่าไอ้ไอ้คนเวลาเราไปนึกว่าฮิปฮอปเนี่ยนึกว่า <laughs> โยโย่ไอ้สังสังคังมาบางทีก็มันมันคันเป็นเรื่องปกติแต่ผมว่ามัน
มันไม่ได้ปกติหรอกมึงทำมันคันเอง
อืม
มันเป็นสไตล์พี่ไอ้คนทำงานเยอะมันจะเป็นไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่แล้วใบหม่อนเขาไม่บ่นเดี๋ยวโอ๊ยแจ็คทำไมไม่อาบน้ำอาบท่าล้างหน้าล้างตาไปทำงานจะได้สดชื่นสดใส
บ่น เขาก็บ่นแหละเขาก็แบบว่าทำไมขี้ใครเยอะช่วงนี้อะไรเงี้ย
อันนี้เขาเขาก็ไม่ถึงกับเรียกกันสกปรกหรอกแต่มันใช้เวลาไม่ถูกต้อง
อืม
ตื่นมามันก็ต้องแปรงฟันก่อนไม่ใช่ไปออกไปกินกาแฟกาแฟแล้วมา
ไม่ได้เลยพี่
ไม่อาบน้ำอาบท่าเลยกี่วันมีมีไม่อาบกี่วันมีมั้ง
มันมันอาจมันอาจจะปงด้วยแหละมันอาจจะปงเพราะว่าตั้งแต่เลิกเลิกตีเนี่ยมันอาจจะปงตรงนี้แหละ
ทำไมเขาทำอะไรผิดไปตีเขาอะ
ฮะ มันเป็นคำศัพท์ที่เขาพูดกันเยอะ
ไปเที่ยว
เออไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ไปผ่อนคลาย
ลงอ่างอะเออ
เออลงอ่าง
อะลงอ่างอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราก็เลิกแล้ว
เออเราตื่นมาไม่แปรงฟันกูอยู่ไม่ได้นะ
ใช่มันอยู่ไม่ได้หรอกมันมันมันสากฟันสากฟันสากลิ้น
อยู่ไม่ได้นะ มัน เออ มึงอยู่ได้ป่ะ
มัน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 
แล้วไม่อาบน้ำมึงสุดยอดมึงสกปรกเปิดเผยมากเลยเนี่ยโสโครกโสมม
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่เท่งมันอาจจะเป็นสไตล์ของมันว่า
ใช่พี่
เดี๋ยว
สโต้ไอ้อย่างนี้เขาไม่ไม่ใช่สไตล์หรอกสไตล์มันขึ้นอยู่กับการแต่งตัวกับสไตล์ใครสไตล์มัน
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยมีใส่ซ้ำกันสองวันสามวันไหม
มีพี่อันนี้สี่วันแล้วแล้วก็กางเกงไอ้ผมชอบใส่เสื้อยืม
อันนี้กางเกงพี่มดดำเขาให้มาเนี่ย
ใช่อีเซ่ใส่
มึงใส่จนเป้าแตกเลยเนี่ย
ใช่มันเอากันของฟรีอะ
ที่ดูมันจะมีริ้วอย่างงี้พี่
เออ
อีเซ่ญี่ปุ่นพี่พี่พี่ว่าตัวอะไรอีเซ่อย่างเงี้ย
ดูมันใส่จนริ้วหายอ่ะ โอ้ยเป็นหมื่น
กูไม่รู้จักหรอก
แปดพัน
หืม
อีเซ่ใส่เป็นอีสัตว์อะ
นี่ของมดดำอ่ะ
ลองดูพี่
กูจะเอากูจะเอาอยู่แล้วกินเนี่ยแต่กูไม่กล้าพูดเลย
โทษครับพี่ คือยืมของพี่มดดำมาอะไรที่แบบยืมได้ใส่ใส่ชอบใส่ของฟรี
เขาคงไม่ให้มึงยืมหรอกเนี่ยเขาไม่ไม่เอาคืนแล้วแหละ
ดูดิมันใส่จนริ้วหายอ่ะ
โอ๊ตปราโมทย์อะสไตล์เดียวโอ๊ตปราโมทย์แต่โอ๊ตปราโมทย์เขาจะมีจีบอย่างเงี้ยไอ้ใส่จนจีบหาย
เออ
ใส่จนประหยัดอะ
แต่ผมใส่กางเกงอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ถนัดผมไม่ชอบ
โอ้โหสบายเลยล่ะ
ไม่
มันเป็นกางเกงกินข้าวได้เยอะ
มัน มันทำไมอ่ะ
มันดูไม่อ้วนเนี่ยมันก็ยืดได้อย่างเงี้ย
ไม่มันเหมือนเราไม่ได้ใส่กางเกงในอะถ้าใส่กางเกงเงี้ย
เกงในก็ใส่ปกติพี่
เหมือนเดิมเนาะ
ปกติพี่
เหมือนเดิมเนาะ
อะไรนะ
เหมือน
นี่เขาคืออาจารย์คนแรกของผมนะ
เฮ้ย
ที่พาผมไปลง
เมียกูมา
อ๋อ ไม่ใช่โทษโทษโทษ ธรรมชาติจริงโทษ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 ไม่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 ดีไม่ดีหูตึง
โอ้โหเวน
เหี้ยธรรมชาติจริง
เออมึง
ลืมลืม
เออมึงก็หลากหลายเนาะ
ไอ้นี่ก็เรียกแจ็คกระดึบแจ็คกระดึบ
เออ
ตอนนั้นหนังอะไรนะกระดึบกระดึบอ่ะ
อ๋อ ถ้าไกลๆเมียเขาไม่ได้ยินเหรอพี่
โอ้ยหูหูเหอไม่ดีแล้วรุ่นนี้
อ๋อ
ฮะอะไรล่ะฮะฮะอะไรล่ะ
อันนั้นอันนั้นแซวเล่นแซวเล่น
อ๋อ เป็นอาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์หมายถึงว่าแบบเขาเขาเป็นแบบคำสอนที่สอนเรื่องรถเขาให้ออกรถคันแรก
อืม
ไม่แล้วเขาไม่มีรถเขาบอกเขานั่งแท็กซี่ตลอดนั่งแท็กซี่นั่งแท็กซี่แท็กซี่บอกว่าเอ้าก็เอาเงินที่นั่งแท็กซี่มาอัดรายการมาทำงานเนี่ย
เออ
เก็บแล้วไปดาวน์รถ
เอาเมื่อก่อนมึงไม่มีรถ
แล้วไปหัดขับมัน
ไม่มีไม่นั่งแท็กซี่
มันขับรถไม่เป็น
ตอนระเบิดเถิดเทิงอ่ะที่อยู่กับพี่แล้วก็ไปฮัลโหลฮัลโหลอ่าป่าเทพอ่ะฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่ไมค์
เออ อ่าหัว หัว
เราก็เป็นลูกศิษย์อ่ะในในระเบิดเถิดเทิงอ่ะ
แล้วก็ไปออกรถ
ใช่ครับลูกพี่ไปออกรถพี่หน่งแนะนำครับ
ยาริสคันแรกครับยาริส
เหรอ
ใช่ผมบอกว่าอ้าวเราก็ขับไม่เป็นค่อยๆก่อนหัดในหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ค่อยๆขับ
คนแรกเลยอ่ะคนแรกที่ออกเลยเปลี่ยน
อืม แล้วเมียเมียเมียรถครอบครัวมีไหม
มีครับลูกพี่มีซื้อให้เมียอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ให้เมียไปขับอ่าเพราะว่าเขาต้องไปพาลูกไปอ่าว่ายน้ำเรียนหนังสืออะไรเงี้ย
อยากมีคนไหม
ก็ใจก็อยากมีถ้ามีโอกาสเพราะบางทีแอบสงสารเด็กไง
ทำไมอ่ะ
คือทุกวันนี้เด็กเด็กมันคลอดออกมาเงี้ยมันต้องเจอสภาวะหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
คิดดี
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยบางทีถ้ามันไม่พร้อมอย่าพึ่งดีกว่า
อ่า
แอบสงสารเด็ก
แต่คนเดียวก็โอเคนะ
มันก็โอเคถ้าเราเลี้ยงเขาไหวไง
ตอนนี้กี่ขวบแล้วใบหม่อนเอ้ยเออน้องคากิ
ตอนนี้ <laughs> คากิหนึ่งขวบครบกรกฎาวันที่ยี่สิบแปด
ชื่ออะไรนะ
ยี่สิบแปดกรกฎาคมคากิ
คากิ คากิก็คือเท้าหมูแหละ
หม่อนเขาไปตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือชื่อกุญแจแปลว่ากุญแจ
ไม่ไม่ไอ้คากิที่เราสั่งเอาคากิเอาคากิจานหนึ่ง
ใช่ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นไง
ใช่ไหม
ไม่ได้แต่งเป็นไม่ได้ไม่ได้อธิบายเป็นจีนไงเป็นญี่ปุ่นไง
อ่าอธิบายเป็นญี่ปุ่น
ใช่
ก็คือเป็นกุญแจหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
กุญแจใช่ใช่ครับกุญแจ
อ๋อ
หม่อนเขาคิดของเขาเราก็ไม่กล้าไปยุ่ง
อืม
แล้วแจ็คชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ผมแต่ก่อนยังไม่ได้เป็นดาราชื่อจเลครับ
หืมจริงอันนี้จริงไหมเนี่ย
ก็เลย
ใช่จเลที่คำพรธีรวงศ์แต่แต่พ่อมาเปลี่ยนเป็นเฉลิมพลที่คำพรธีรวงศ์เขาเปลี่ยนให้อะ
เปลี่ยนเพราะว่า
โดนรถชนตอนแรกโดนรถชนผ่าสมองเนี่ยแต่ก่อนผมผม
ไอ้แจ็คพูดจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงเนี่ยมีมีรอยผ่าผมโดนรถชนแล้วก็
ตั้งแต่กี่ขวบ
ประมาณสิบอ่าเกือบแปดเก้าขวบตอนนั้นเกือบคือว่าตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ตายพ่อ
ไม่ใช่ทำไมทำไมไม่พูดอะไรเลย พูดนิดนึงก็ได้เนี่ย
รอรอตอนคุณเท่ง
อันนี้เขาดังใน TikTok เลยเนี่ย
ดังใน TikTok ดังในโซเชียลแล้วก็เขารักคุณเท่งกับคุณโหน่งเขาถึงมานะเอางี้ล่ะคุณอาจจะแฮงก์คุณอาจจะเครียดเอยอะไรเอยเนี่ยถ้าคุณเห็นเขาเปิดหน้ามาครึ่งเนี่ย คุณตกใจนะคุณตื่นได้นะ
กลัวเขาจะเครียดกว่าเก่าที่
ไข่วะไอ้เนี่ย
ไกลไกล
ใบพี่เท่งว่าพี่เท่งรู้จักบ้านเขาด้วยที่ทำมาหากินเขาด้วยรู้จักพ่อแม่เขาด้วยแล้วเราอะทำมาหากินกับพ่อแม่เขาเลย
เฮ้ย โอ้ยตื่นเต้นว่ะพี่ตื่นเต้นว่ะพี่
เราเนี่ยทำมาหากินกับพ่อกับแม่เขาคือในย่านท่าพระเราทำมาหากินกับพ่อกับแม่เขาอันนี้ไปเลย
พี่ตื่นเต้นว่ะ
ย่านท่าพระ
ท่าพระธนบุรีอย่างเงี้ย
ลูกเจสี ที่ปล่อยเงินกู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเนี่ยได้เงินจากพ่อกับแม่เขาปู่ย่าตายายเขา
เปิดเลยไหมล่ะเปิดเลยไหมล่ะ
เจ บริหารโดยเจ
ชื่อเหมือนแฟนมาริโออ่ะ
จันจิซอจันยาสายซอจันยาสายพรชัย
อ่า เออ
ใช่ไหม
อ่าเจ้าของคาเฟ่
อันเนี้ยคือทายาทเขาธนบุรีคาเฟ่ก็คือลาดย่า
ใช่ครับ
อ่าธนบุรีคาเฟ่ลาดย่า
ก็จะไปนั่งดูพี่เล่นตลกทุกครั้ง
อืม
แล้วก็ดูพี่ทุกครั้งแล้วก็จะเห็นพี่หม่ำมาแล้วความฝันของผมอ่ะ อยากจะเจอพี่หม่ำเจอแล้วอยากเจอพี่อยากเล่นกับพี่อยากเล่นกับพี่ตั้งแต่เด็ก
เสียงมันคุ้นๆนี่
เพราะผมเป็นคนแต่งเพลงให้พี่มดดำคาชาพาพาไปมู
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวใต้อกก็คือเสียงผมเอง
อ
พี่เคยฟังไหม
แต่ถ้าอยากเอารายการพี่ผมก็แต่ง
ืม
อีกเพลงเหรออีกเพลง
ให้พี่ได้
สดๆได้ไหม
เท่งโหน่งวันนี้ประกาศพอประกาศแบบโทรโคง
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าไม่ต้องอยู่ในอ่างนี่คือนครนายกไม่ใช่
ไม่ต้องอยู่ในอ่างมัน
โอ้ย
อยู่ใน
เอ้ย
ในสโลงอ่า
โอ้โห
เออ
เชี่ย
โอ้ในรายการนี้จัดไปแบบสุดโต่ง
โอ้ย เหี้ยแต่งได้ไงวะ
ไอ้แจ็คมึงไม่พาเพื่อนมึงกลับวะ
ฮะ ก็ใส่
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไม
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยพี่เท่ง
ผมพร้อมโชว์ครับ
อะไรของมึง
เสื้อเสื้อ
ทำไมอ่ะคืออะไร
เสื้ออะไร
พี่ดูเสื้อดิ
อ่ะ
ผมเป็นศิลปินแล้วทุกวันนี้
เฮ้ยพี่เท่ง
รอคอยปรงใจ
นี่เพลงเขา
คืออะไรเพลงอะไร
เอามาดิเยสก่อนร้องให้พี่เท่งก่อนมาดิเยสสามสี่
มาดิมาดิมาดิ
กูไปนะ
เย็ด
ชื่อเพลง
อ๋อ
ชื่อเพลงเจอแล้วต้องทักมาดิมาดิมาดิเย็ด
ชื่อเพลง เอาหมอดูดีกว่า
หมอดูบอกว่า
ไม่เอาเป็นเพลงไปวะ มึงจะมาผสมเลย
แรปเปอร์มันจะเป็นแนวนี้พี่เอาเลยเลยเพื่อนไป
แจ็ค
จำได้แล้วใช่ไหมพี่ จำได้ยัง เฮ้ย
ใครมึงใครวะใครมึงใครวะ
ไอ้โจโล่งไง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โจโล่งไง
จู่โล่ง
โจโล่งอ่ะนี่พี่รู้จักโจโล่งปะ เนี่ย
อ่าเงียบก็หมดเหมือนกูเลยเขาก็ยืนนิ่งเหมือนกูเลยแหละ
โจลงเขาดังใน TikTok
ไม่มึงมามาถามกูนะกูมีโซเชียลกูเลยไม่รู้จักไงฮะ
ล่าสุดก็วันนี้ได้เจอนะครับผม
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปกับพี่ด้วยนะครับเพราะ
เฮ้ย
ได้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 
ว่าชอบมากตั้งแต่เด็กความใฝ่ฝันผม
โหพี่ได้ลง
นี่ผมผมใส่ใส่ชุดมาเพื่อแต่งกับพี่เลย
นี่มึงให้พี่เท่งลงช่องมึงเลยเหรอพี่ได้ลงช่องมันนะเนี่ย
ไม่ โอ้
เฮ้ยขอบคุณมากๆ
ไม่ผมต้องเอ็นดูพี่พี่เอ้ยพี่ต้องเอ็นดูผม
มึงมึงเอ็นดูกูเออ นั่น
ผมพูดผิดพี่อย่าถือสาผมพี่ก็ฝากเอ็นดูน้องโจล่งด้วยก็น้องใหม่ในวงการก็
อ่า
อ๋อ
ก็ตั้งใจจะเป็นศิลปินที่ดีนะครับ
คุณให้เสื้อมอบให้คุณเท่งได้ไหมเสื้อตัวเนี้ยคุณให้พี่เท่งได้ไหม
ฮะ
เอามึงมึงจะไปบังคับเขาทำไมอ่ะ
ไอ้แจ็คบางที เออ
เขามีเขาเอามาให้เองอ่ะไม่มีก็ไม่ต้อง
เอาเผื่อหายากพี่เก็บไว้ก่อน
ก็ก็ถ้าเกิดให้ไปแล้วเขาไม่มีใส่อ่ะ
ราคาแพงนะพี่กะอยากให้พี่เก็บไว้ครับ
โอ้ยกูไม่เอาเลยกันนะ
ได้ไหมให้น้องเขาเก็บไว้ไม่เป็นไร
เออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับครับ
อืม
แต่เขาอะตั้งใจมาหาพี่เท่งพี่โหน่งอันนี้คือความเป็นจริงก่อน
อันนี้เรื่องจริง
เหรอ
ผมนอนน้อยแล้วก็แล้วก็อยากจะแจ็
นี่คือความเป็นจริงเลย
ทำไมไม่นอนเยอะๆนอนหลายๆคน
คบอกให้รีบกลับบ้าน
<laughs> ถือว่าเป็นลูกหลานเราเหมือนกันนะ
โอ้
ใช่
เพราะเราก็หากินกับคุณพ่อคุณแม่เขาญาติเขา
ใช่ ใช่
อ่าขอบคุณน้องโอด้ง
โจโล่งพี่
โจโล่ง
พุทธรักหมูเด้งยี่สิบแปดสิงหาคมครับลูกพี่
อ่า
เอาฝากไว้ด้วย
ครับผมอ่ะ อี พี นี้ไม่มีอะไรฮะ อี พี นี้น้องก็มาหาที่บ้านสวน
ก็ฝากภาพยนตร์ของน้องแจ็คแฟนฉันไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกบ้านทุกครอบครัวนะครับ
ได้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 
แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องแจ็ค
พี่เท่ง พี่เท่งกับพี่โหน่งอวยพรผมหน่อยครับพี่หนังจะเข้าลงครับช่วยหน่อยครับ
อืม
ขอให้ห้าหกร้อยล้านไปเลย
อืม
นะจะได้เอาเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า มีรังแคด้วย ไม่ทำขายเป็นขวดวะ
เออ อ่ะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าค่อยว่ากันใหม่ อี พี เนี้ยให้ยก ให้น้องเขาเลยนะครับ
อ่า
อย่าลืมว่าฟู้ดทักรักหมูเด้งยี่สิบแปดสิงหา
อ้าวแล้วก็ฝากนี่น้องไว้ด้วยศิลปินน้องใหม่นะครับไปติดตามช่องน้องได้ชื่อช่องอะไร
ฟูทักรักหมูเด้งหน่อยฟูทักรักหมูเด้งหน่อย
โจล่งครับ J O E L N G L O N G ครับโจล่งครับก็ฝากติดดูผมด้วยครับก็ถ้า
อ้าวฝากไว้ด้วย นี่ก็
เพื่อนรักเพื่อนรัก
ไม่มีแจ็คก็ไม่มีมาตรงนี้ขอบคุณแจ็คที่พามาเจอพี่ๆนะครับพี่
เพื่อนรัก
เดี๋ยวคืนนี้นอนที่นี่สักสามคืนค่อยกลับ
คือไอดอล ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวอยู่ดูแลหลานหน่อย
หมูเด้งหน่อยฟูทักรักหมูเด้งอ่ะแรปแรปแรปจบเลยเอาสามสี่
อ๋อ พุทธักรักหมูเด้งอย่าให้คุณมาเพ่งของดีลงหนังเดี๋ยวมันค่อยๆเร่งอ่ะ ของดีไม่มี
โอ้
ของดีอย่าไปเล่นไง
เออ
เออเดี๋ยวเขาแต่งใหม่วิแต่งสดๆเออของดีเราไปเล่นเขาได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
โอเคจบแล้วจบจบสวยแล้ว
ของบะหมี่นะพี่แจ็คเอามาให้
นี่อาแจ็คเอามาให้นะลูกนะ
สวัสดีครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ทุจ้าก่อน นี่เอานี่มาให้เนี่ย
พี่แจ็คไง
หมูเด้งแจ็คแฟนฉัน ไปเจอไปเจอพี่บุหรี่มาแล้ว ที่งานบวชของอ่าพระมิกครับ
เริ่มคุยเริ่มคุยแล้ว
พี่บุหรี่
นี่เนี่ยเพื่อนพ่อไงลูก
เพื่อนพ่อโหน่งเล่นระเบิดเถิดเทิงครับ
ไม่ใช่
เอ่อเล่นตอนนั้นเล่นระเบิดเถิดเทิงแล้วก็เคยออกชิงร้อยชิงล้านครับ
ที่ไหน
ที่ใน workpoint ครับ เดี๋ยวลอง
เอาเงาะเงาะมาให้ปู่มา
เดี๋ยวลอง search เล่นกับปู่โหน่งครับ
ปู่ของเงาะหน่อย เงาะให้ปู่ อาจจะไปไหนโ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 น อ๋อฮะฮะโอ้โห
อ่ะแลกแลกกันนะเงาะกับหมูเด้งนะอ่ะคุณโหน่งขอนะปู่โหน่งนะอ่ะอันนี้อ่ะอ่ะแจ็คอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
อ่าหนูเอาหมูเด้งไปนะ เอาหมูเด้งไปลูก
ทุจ้าก่อน
เฮ้ยหมูเด้งน่ารักจะตาย
ไหนพูดได้หน่อยหมูเด้งพูดได้หน่อย
ถ้าพูดต้องสองหมื่นนะ
โอ้เหรอ ถ้าพูดชื่อหนัง
ใช่สองหมื่น ให้หลานไปเถอะ สองหมื่นเอง เฮ้ยเนี่ยฟูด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 ได้ก็หมื่นหนึ่งฟูด
ฟูดอะคำว่าฟูด
ฟูดกระทักกับฟูดทักเอาเอาหมื่นเดียว
แต่ถ้าหมูเด้งอะ
หมูเด้งสองหมื่น สี่หมื่น
ได้ไหมมันมีลูก
นะ ให้หลานไป
พระเบรกยังไม่อยู่เลย <laughs> แล้วแล้วพี่บะหมี่อ่าพี่บุหรี่ตื่นยังครับ อะไรนะครับ
ไปร้านกัญชาไปร้านกัญชา
ไปร้านกัญชา
ไปร้านอ๋อยายชาไปร้านยายชา
ไปร้านกัญชานี่แหละ
เอาเหรอ
ป๊าป๊าไปไหนลูกป๊าป๊า
ไปร้านกัญชา
แล้วน้ำซุปน้ำซุปบะหมี่น้ำซุปบะหมี่ใช้อะไรลูก
ใช้กระดูกมา
นี่
สี่หมื่นนะพุทธักรักหมูเด้ง
โอ้โหแต่ถ้าพูดตั้งเดียวหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวให้หลานพูดให้
อะไรนะครับ หมูเด้งอยู่นี่ครับ
หมูเด้งแล้ว พอหมูเด้งสองหมื่นแล้วโดนสองหมื่นแล้ว
อ๋อ ลุงเท่งครับเมื่อกี้พูดลุงเท่ง
หมูเด้ง
ลุงเท่ง อย่าพูดคำว่าหมูเด้งนะลุงนั้นลุงเท่งนะ เออลุงเท่งลูกลุงเท่งลุงเท่งอยู่เซเว่น
ปู่เท่งปู่เท่ง
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ